อุ้ยเห็ดละโงกเหลียง อุ้ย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  ละโงกเหลียงละโงกเหลียง อุ้ย อุ้ยมาโชคดีแท้ มาโชคดีแท้เห็ดละโงกเหลียง เห็ดละโงกเหลียง อุ้ย เห็ดละโงกเหลียง อุ้ย ให้พ่อเห็ดละโงก เอา เห็ดละโงกเหลียงไปใส่ เอา มานี่ พ่ออยู่หม่องนี้ แล้วก็มาจับโทรศัพท์ แล้วก็มาถ่าย เอา ก็ไปนี่นะ ไปนี่ แล้วก็ปิ้นมานี่ แล้วก็มาถ่าย เอา อ้าวก็คือไปนี่แม่นบ่ นี่ ก็ออกมาจากนี่แม่นบ่ นี่แหม แล้วก็ถ่ายแหม เอา เอา ไปใส่